สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เราก็มีวัตถุมงคลหลวงปู่พระมหาศิลานะครับ มาให้พี่ๆได้รับชมกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็มีรุ่นนี้เลยนะฮะ เป็นรูปหล่อลอยองค์นะครับ รูปหล่อลอยองค์รุ่นแรกธรรมอุทยานนะครับ เดี๋ยวเราไปชมองค์พระพร้อมๆกันนะฮะ สำหรับพระรุ่นนี้นะครับ จัดสร้างโดยนะฮะธรรมอุทยานหลวงปู่พระมหาศิลานะครับจำนวนการจัดสร้างนะครับ เนื้อชนวนนะครับ จัดสร้างมาทั้งหมดนะครับ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์เท่านั้นนะครับ เนื้อเงินจัดสร้าง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า องค์นะครับ เนื้อเงินกรรมการจัดสร้าง สี่สิบห้า องค์ เนื้อทองคำ ห้า องค์นะครับ สำหรับเนื้อชนวนนะครับ เนื้อชนวนนี่จัดสร้างมา เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์นี้ มีรุ่นแช่น้ำมนต์อยู่ ห้าร้อย องค์เท่านั้นนะครับ สำหรับพระรุ่นนี้นะครับ หน้าตักนะฮะ หนึ่งจุดห้า เซนนะฮะ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตรนะครับ ความสูงก็ประมาณ สอง เซนติเมตรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูความคมความงามขององค์พระนะครับ นี่นะครับ ด้านหน้านี้นะครับ ตรงฐานนี้นะครับ จะเขียนว่าหลวงปู่ศิลานะครับ สิริจันโทนะครับ ดูนิ้วเท้าหลวงปู่นะครับ นิ้วเท้าหลวงปู่ติดคมชัดเลยนะฮะ นิ้วมือนะครับ นิ้วมือนิ้วเท้านี่ติดคมชัดเลยนะครับ ดูนะครับ ถัดขึ้นมาตรงนี้จะเป็นสังกตินะครับ สังกติด้านหน้าหลวงปู่นี้จะมียันสองตัวนะครับ ดูยันนะครับ ยันนี่คมๆเลยนะครับ จมูกโด่งๆเลยนะครับ จมูกโด่งๆนะครับ ในตาคมๆนะครับ ใบหูนี่ติดคมชัดทั้งสองข้างเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังนี้นะครับ ก็จะมีตรงสังกติก็จะมียันสองตัวนะครับ คมๆเป็นเส้นนูนๆคมๆแบบนี้เลยนะครับ ถัดลงมานะครับ จะยิงเลเซอร์นะครับ ยิงเลเซอร์ run number นะครับ สำหรับเลขโค้ด run number องค์นี้นะครับ แปดสี่เก้าแปด นะครับ แปดสี่เก้าแปด ถัดลงมานะครับ จะเขียนว่ารุ่นแรกนะครับ รุ่นแรก ตรงใต้ฐานนี้นะครับ ตรงฐานนี้นะครับ เขียนว่าธรรมอุทยานนะครับ ธรรมอุทยานนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ สองพัน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับ นี่นะครับเป็นที่ระลึกนะครับที่ระลึกอายุวัฒนมงคลเจ็ดสิบ แปดปีหลวงปู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูใต้ฐานนะครับใต้ฐานองค์พระนะฮะ นี่นะครับโค้ดจะเป็นแบบนี้นะครับโค้ดต้องเป็นแบบนี้นะครับแต่ที่บอกว่าแช่น้ำมนต์นะครับ ถ้าที่เป็นแบบแช่น้ำมนต์นี่จะต่อโค้ดสองที่นะครับแต่ องค์นี้ต่อโค้ดที่เดียวแสดงว่าไม่ได้ผ่านการแช่น้ำมนต์นะครับ ถ้าองค์ไหนแช่น้ำมนต์จะต่อโค้ดสองที่นะครับ สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่กำลังมองหาวัตถุมงคลหลวงปู่พระมหาศิลานะครับ ขอให้คิดถึงเรานะครับ หนึ่งหนึ่งสองวัตถุมงคลหลวงปู่พระมหาศิลานะครับหรือพี่ๆท่านใดนะครับ กำลังมองหานะครับวัตถุมงคลหลวงปู่ศิลานะครับอยากมีไว้ครอบครองอยากจับจองเป็นเจ้าของนะครับ ติดต่อเราเข้ามาได้นะครับศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หก ห้า หนึ่ง หนึ่ง แปด เก้านะครับหรือจะแอดไลน์มาเบอร์นี้เลยก็ได้นะครับโทรเข้ามานะครับสอบถามพูดคุย ขออดูองค์พระรูปนิ่งนะครับ ไม่เช่าไม่เป็นไรนะครับขอให้พี่ๆโทรเข้ามานะครับผมก็ดีใจแล้วนะฮะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับวันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ